อยากจะพูดอยากจะคุยกับ ใครสักคน Six อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ Six of Bread Six of Bread หรือเปล่า Six of Bane Six of Blade อ่านว่า Blade หรือเปล่านะคะ ที่แปลว่าดาบนะ มันเป็นอุปสรรคปัญหานะคะ แต่คนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลคุณหรือเปล่า มันมีอุปสรรคปัญหาเรื่องระยะทางเข้ามานะคะหกดาบ นะ อาจจะอยู่กันทำงานกันคนละที่แล้วคุณก็อยากจะพูดอยากจะคุย ตอนนี้มีแต่คน มารุมรักคุณนะ คุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ การเงินคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ให้คุณอาจจะมีหลายงาน นะคะ การเงิน เดี๋ยวมาดูการเงินกัน Page of Wands การเงินก็ยังมุ่งหน้ามุ่งตาหา การเงินคุณอาจจะได้มาจากคนรักก็ได้นะคะ The Lover มันขึ้นมากับ Page of Wands นะ ถ้าคุณเข้าไปพูดไปคุยกับคนรักคุณอาจจะได้ความช่วยเหลือนะ ได้เงินมาจากความเสน่หาการงานก็เช่นกันนะ คนธาตุดิน คุณอาจจะมีเป็นคนที่วาทศิลป์ดีนะ การเงิน ตอนนี้อาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะ เงินคุณอาจจะไม่ได้เพียงพอเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะมันมีแค่หนึ่งเหรียญนะคะ เกิดขึ้นมา แต่ก็มีความคิด มีความหวังในด้านการเงินตลอดเวลานะ คุณอาจจะเป็น เนี่ย เด่นชัดคือราศีกันย์นะคะ เป็นไปได้ว่าด้านการเงินจะมีคนที่เกิดในราศีกันย์เป็นผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือคุณให้โอกาสในด้านการงานการเงินก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เด่นนะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานไหม อาจจะเป็นคู่คุณก็ได้ อาจจะเป็นคนรักก็ได้ คนที่คุณดิวอยู่ก็ได้ ถ้าคุณยังไม่มีแฟนไม่มีคู่ก็เป็นคนที่เกิดลัคนานี้นะคะ เข้ามาช่วยเป็นธาตุดินเหมือนกันหรือนี่อาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะธาตุดิน คุณอาจจะมีความ อยากได้โอกาส อยากให้ใครมาหยิบยื่นเรื่องการเงินนะคะ ประมาณนี้นะ คราวนี้มาดูความรักกันบ้าง Four of Wands ก็มั่นคงดีนะคะ รักกันดีนะ เห็นไหม Four of Wands นะคะ ก็คือสี่ไม้นะคะ มีความมั่นคง คุณอาจจะแต่งงานแล้วนะ คนที่มาเลือก คนที่มาดูนะคะ energy นี้น่าจะเป็น energy ของคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ มี commitment แล้วอาจจะมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะ หรือไม่ก็ต้องมีเป็นตัวเป็นตนแล้วล่ะสี่ไม้นะคะ Nine of Cups แต่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นบุคลิกลักษณะแบบ เป็นคนที่ค่อนข้างจะกระล่อนเจ้าชู้หน่อยนะ คุณก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งตามเขาทันหรือเปล่านะ Nine of Cups คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ชอบคุยกับคนไปเรื่อย อาจจะเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันนี่แหละนะ ชอบบริหารเสน่ห์ คุยไปเรื่อยจ้าแจ๊ะใครเข้ามาก็คุยโหวางตัวไม่ค่อยจะดี ใครเข้ามาคุยหมดเลยนะคะ ประมาณแบบสาดไปหมดเลย แล้วเป็นเพศแบบว่า friendly นะคะ friendly แล้วก็เหมือนแบบว่าเช็คเรตติ้งอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นคนลักษณะนี้ก็ได้นะคะ โอเคธาตุดินก็ประมาณนี้เนาะแล้วอีกใบหนึ่งความรัก โอ้โห ให้ระวังคำพูดบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับ แต่จะมีคนมาเข้ามาหาคุณ แล้วก็มาพูดอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างจากคนรักก็ได้นะคะ นะไพ่ปิดจบเป็น Nine of Blood ปิ๊ง ดาบนี่อ่านออกเสียงเป็น blade blade หรือเปล่า ดาบ BL ขอถามลูกสาวแป๊บนึงนะคะ BLADES B B boy L A D D dog E S อ่าน blade นะคะ blade นะคะเพราะเราไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องถามลูกนะคะ blade นะคะ Knight of Blade นี่นะคะ เป็นอัศวินถือดาบนะคะ ก็คือคุณอาจจะได้รับข่าวสารจากคนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อมานะ ส่งข่าวมาแท็กมาโทรมา อยากพูดอยากคุยก็คงจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคะ โอเค จบไปนะคะธาตุดินนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ธาตุ